ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ถึงตอนนี้แต่ละทีมเตะกันมา สิบเอ็ด นัดแล้ว ซึ่งก็คงไม่ผิดนักหากจะบอกว่าผ่านโค้งแรกของการแข่งขันเรียบร้อย และถึงแม้ยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกลแต่อย่างน้อยก็พอจะพูดได้ว่าใครทำผลงานได้ดีเสมอตัวหรือน่าผิดหวัง และนี่คือผลสอบของบรรดาทีมในกลุ่มบิ๊กซิกหลังผ่านโค้งแรกของฤดูกาลซึ่งพิจารณาจากผลงานในลีกเท่านั้น ลิเวอร์พูล อันดับหนึ่ง มี ยี่สิบแปด คะแนน ก่อนเปิดฤดูกาลแม้แต่แฟนบอลหงส์แดงเองก็ไม่กล้าคิดไม่กล้าหวังสูงถึงการลุ้นแชมป์แบบว่าแค่ติดท็อปโฟร์ได้ก็ดีมากแล้ว หลังจากที่ตำแหน่งผู้จัดการเปลี่ยนมือจากเจอเก้นคล็อปยอดโค้ชชาวเยอรมันมาเป็นอาร์เนอร์สล็อตที่ณตอนนั้นหลายคนไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเป็นใครมาจากไหน แต่ปัจจุบันหลังจากเตะมา สิบเอ็ด นัดปรากฏว่าลิเวอร์พูลรั้งจ่าฝูงด้วยสถิติชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แถมโกยคะแนนทิ้งห่างอันดับ สองถึงห้า แต้มถือว่ามาดีกว่าที่คิดไว้มาก ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้สล็อตที่เข้ามาสานต่องานจากคล็อปได้ดีเยี่ยมต่อให้สไตล์การเล่นไม่ดุดันไม่เร้าใจและไม่ยิงโหดเหมือนเดิม แต่นั่นก็แลกมาด้วยการเล่นที่แน่นอนขึ้นเน้นผลการแข่งขันได้เซฟพลังงานและเสียประตูยากมาก เกรด เอ แมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับสอง มี ยี่สิบสาม คะแนน แชมป์เก่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกและตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหลังแพ้รวดในสองเกมหลังสุด ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะพวกเขาขาดผู้เล่นแกนหลักหลายคนด้วย แต่ข้อดีคือต่อให้พวกเขากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มแกว่งแต่ก็ยังสามารถรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูง ซึ่งนี่แหละคือความอันตรายของเรือใบสีฟ้าภายใต้การนำทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เพราะเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางพวกเขาก็พร้อมจะเดินหน้าเก็บคะแนนชนิดเป็นกอบเป็นกำเช่นกัน เกรด บี เชลซี อันดับสาม สิบเก้า แต้ม ต้องยกความดีความชอบให้กับเอนโซ มาเรสกาที่เข้ามาปรับเปลี่ยนเชลซีจนกลายเป็นทีมที่ดีและน่าดูอีกครั้งหลังจากที่ฤดูกาลก่อนจบอันดับ หก ภายใต้การทำทีมของมาริซิโอ โปเชติโน ดังนั้นการที่ตอนนี้บินสูงอยู่อันดับ สาม ถือว่าดีเกินคาดและ สิบเอ็ด เกมที่ผ่านมาเจอทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และอาร์เซนอลมาแล้ว ถึงแม้ไม่สามารถเอาชนะทีมเหล่านี้ได้ เสมอ สอง แพ้ สอง แต่ก็ถือว่าพวกเขาสู้ได้ดีทุกเกม เกรด บี บวก ท็อตแนมฮอตสเปอร์ อันดับ สิบ สิบหก คะแนน สาม วันดี สี่ วันไข้นี่แหละคือสเปอร์ ซีซั่นนี้ใครจะคิดว่าทีมที่ทำประตูมากสุดในลีกตอนนี้ ยี่สิบสาม ลูก และมีผลต่างประตูได้เสียดีสุดอันดับ สอง บวก สิบ กลับอยู่แค่อันดับ สิบ ซึ่งมันเป็นสถิติที่สามารถบ่งบอกอะไรได้บางอย่าง นั่นก็คือเกมไหนที่เล่นดีก็ดีน่าใจหายแถมชนะคู่แข่งแบบขาดลอย แต่วันใดที่หลุดฟอร์มก็แพ้ดื้อๆโดยที่ไม่สนว่าคู่แข่งเป็นใครอย่างในเกมล่าสุดที่ดันพลิกล็อกพ่ายอิปสวิชทาวน์คาบ้าน หนึ่งต่อสอง ทั้งที่เกมก่อนหน้าเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่า สี่ต่อหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ สิบเอ็ด เกมที่ผ่านมาพวกเขามีสถิติชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า ถือเป็นฟอร์มที่เอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับทีมของโค้ชแอนปอสเตโคกลูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเขามีคะแนนห่างจากท็อปโฟร์แค่ สาม แต้มเท่านั้น เกรด ซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับ สิบสาม สิบห้า คะแนน สาวกปีศาจแดงหลายคนรู้ดีว่าแมนยูชุดปัจจุบันยังไม่ดีพอก้าวขึ้นไปเป็นทีมลุ้นแชมป์แต่ก็คงไม่มีใครคิดว่าทีมจะลงไปอยู่ที่อันดับ สิบสาม หลังผ่านพ้นไป สิบเอ็ด นัดแถมฟอร์มการเล่นก็ไม่น่ารื่นรม แม้แต่เกมที่พวกเขาสามารถคว้าชัยชนะได้ก็ได้แต่หวังว่ารูเบน อโมริมนายใหญ่คนใหม่ชาวโปรตุเกสซึ่งเข้ามาทำหน้าที่แทนเอริกเทนฮากจะสามารถช่วยพลิกสถานการณ์ได้ หลังจากที่ฟอร์มเริ่มดูดีขึ้นในช่วงที่รุดฟานนิสเตอรอยคุมทีมชั่วคราว เกรด ซี